บรรยากาศหลังฝนตกอากาศดีมากเลยค่ะ ชุ่มชื้นมากเลย น้ำเต็มโอ่งเต็มไหเลยค่ะ หญ้าก็ยาวอีกแล้วค่ะ ได้น้ำฝน เดี๋ยวเราจะเดินไปไปปล่อยแมวก่อน ปิดเอาไว้ตอนฝนตกอะค่ะ มันทำอะไรกันเงียบกริบเลย โอ้โห นอนกันอยู่ค่ะ อื้อหือ ดู ดูไอ้เจ้าสามกับไอ้เจ้าหนึ่งเขานอน อื้อหือ พ่อคุณแม่คุณ ดูดูค่ะ อื้อหือ มันน่าหยิกพุงจริงเลยอะ แล้วแม่เราไปไหนฮะ สาม หนึ่ง แม่ไปไหน แม่หนูไปไหนคะ ดูค่ะ เอากระบะพลาสติกให้มันไม่นอน นี่ มันไม่นอนค่ะ มันชอบนอนกล่อง พลาสติกดีๆที่นอนดีๆมันไม่นอน โอ้ย มันเคี้ยวจังเลยหนึ่ง อื้อหือ น่าจกพุงจริงๆเลยอะ เดี๋ยวไปหานางแม่เขาก่อนนะคะ นางแม่เขาไปไหนเนี่ย เดี๋ยวมันทำ มันสู้กล้องค่ะ เดี๋ยวหานางแม่ก่อน เห็นแวบๆว่าอยู่ในครัว อยู่หลังบ้าน อื้อหือนางแม่ส้มเขานอนตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นั่งสนอสแหนกันอยู่นี่ ฝนตกไม่ให้ออกใช่ไหมครับส้ม นี่นางแม่ส้มค่ะ เอาเม็ดเทไว้ให้ มาเปิดประตูให้เขาค่ะ เผื่อเขาอยากจะออก ตอนนี้ฝนหยุดสนิทแล้วค่ะ เขาก็ไม่อยากออกนะคะเนี่ย เปิดประตูไว้แล้ว ออกกันไหมลูกหืม ฝนหยุดแล้วอยากจะออกก็ออกนะ เนี่ยค่ะ แม่ออกแล้วนะ อยากออกก็ออกมา เราก็จะแง้มประตูไว้ให้เท่านี้ค่ะ แง้มไว้ให้พอออกได้นะแม่ส้มออกมาแล้ว อ่ะ ออกมาลูก จะแง้มให้เท่านี้ค่ะ ไอ้สองพระหน่อนางเขายังไม่ออก ยังนั่งกันอยู่ ไม่อยากออก บรรยากาศหลังฝนก็จะสดชื่นค่ะ อากาศดีเลย พื้นก็เปียกแมวก็เลยไม่ค่อยอยากออกกันค่ะ นางแม่ส้มเดินไปแล้ว เดินไปไม่ใช่ไปไหนนะคะนะ ส้ม ไม่เอานะ มันเห็นนกเขาค่ะ เนี่ยนกเขาขึ้นไปหลบแล้ว โอเคค่ะ คลิปนี้ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเดินกลับไปบ้านก่อนค่ะ อืม เดี๋ยวถ่ายมาที่ไอ้สองตัวนี้อีกที มันก็ยังไม่อยากออกนะคะ ดู ออกกันไหมลูก ยังไม่อยากออก มีอีแม่ออกมาตัวเดียว โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามช่อง ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ